สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับแปลงสมาชิกนะครับพริกอินทรีย์นะครับแปลงนี้ อยู่ที่ บ้านด่านนอกนะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับผมเห็นไหมครับแปลงพริกอินทรีย์สังเกตได้ว่านะครับจะมีโรคลงบ้างนะครับนี่คืออินทรีย์จริงๆเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆเลยนะฮะไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆเลยเราใช้วิธีคือปลูกจำนวนไม่มากแล้วถ้าแมลงมันลงนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรเนื่องจากเราไม่ฉีดยาจริงๆนะครับปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยในเรื่องของมูลสัตว์นะฮะสังเกตได้ว่านะครับเห็นไหมครับมันจะมีโรคแมลงลงบ้างแต่ก็ได้ผลผลิตดีเก็บขายหลายรอบแล้วนะครับผมเก็บไม่ไม่ใช่เพิ่งจะเก็บนะฮะเก็บไปเป็นสิบสิบรอบแล้วครับอันนี้ก็จะก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงของใกล้จะสุดและใกล้จะหมดแล้วเห็นไหมครับ สีแดงสวยสดนะฮะสีเขียวเราก็ใช้นะครับเราใช้ในเรื่องของปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้ม แม่ก๋วยนะครับน้ำจิ้มปิ้งย่างแม่ก๋วยนะครับพริกแกงแม่ก๋วยนะครับ สดๆจากสวนครับวันนี้ มีความเขาเรียกว่าอยากจะ present จริงๆ กินได้เลยนะครับแต่ผมก็เผ็ดกลัวเผ็ดกินได้เลยครับเก็บแล้วกินได้เลยมันมันสบายใจมันปลอดภัย ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนน้ำจิ้ม แม่ก๋วยนะครับน้ำจิ้มปิ้งย่างแม่ก๋วยแฮชแท็กน้ำจิ้มปิ้งย่างแม่ก๋วยใน TikTok หรือใน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดแล้วก็ แจกเป็นของขวัญปีใหม่แล้วติดตามใน TikTok ไลฟ์สดนะครับหจกแม่ตังกวยฟู้ดผลิตภัณฑ์แม่ก๋วยขอลาไปก่อนครับ มีตะไคร้ด้วยนะจ๊ะ